สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถบดเดินตามนะคะ จะเป็นยี่ห้อ BOMAG นะคะ รุ่น BW65S นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ จะเป็นรถบดเดินตามนะคะ เป็นเครื่องดีเซล1สูบนะคะคันนี้ สนใจนะคะติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ